สำหรับคนที่เขาเคร่งในในการตรวจสอบหะดีษเนี่ยเขาก็อ้างว่า เป็นรายงานที่มันอ่อนอ่อนไม่สามารถนำมาเป็นหลักฐานได้ แต่เนื่องจากว่าริวายะห์เนี่ยบังเอิญว่าอยู่ในหนังสือระดับใหญ่ๆของมุสลิมไม่ว่าจะเป็น บิดายะวันนิยะนิยายะของอิบนุกะซีร หรือ ในในหนังสือหลายๆเล่มนะระบุไว้นะ แล้วก็เนื่องจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับมาตั้งเป็นตัวบทหรืออิบาดะห์อะไรเพียงแต่ว่า เป็นเรื่องของการ รำลึกถึงเหตุการณ์นั้นเองจริงๆแล้วถ้ามองดูริวายะห์เนี่ยไม่ใช่เฉพาะ ที่ที่ซอฮีฮ์ที่สุดก็คือเรื่องของที่ท่านนบีมูซา นะครับปลอดภัยจากการตามล่าของฟิรอูนในวันอาชูรอนั่นคือซอฮีฮ์ อันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วแต่เรื่องของเรือนบีนูห์ถามว่ามีหลักฐานไม่มีและหลักฐานอื่นจากนี้ไม่มีไม่ไม่มีอีกแล้วมีแต่หลักฐานว่าน้ำแห้งแล้วก็เรือนบีนูห์เนี่ย ไปถึงภูเขายูดีอยู่ดีนะก็อยู่ตัวนี้ก็อยู่ในประเทศอิรักนะครับ ก็ ระบุอยู่ในหนังสือบิดายะนียะด้วยแล้วก็หนังสือหลายๆเล่มของอิบนุอาซิดก็มีนะ เพราะฉะนั้นเป็นที่มาของการปฏิบัติกันว่าเป็นเรื่องเล่ากันว่าเมื่อเรือของท่านนบีนูห์ ไปจอดเนี่ย ซึ่งในกุรอานระบุไว้อย่างเดียวว่าน้ำแห้งที่ภูเขายูดีพอดีนะแต่ถ้านักประวัติศาสตร์อิสลามพยายามแกะรอยเนี่ยเขาก็บอกว่า เอ่ออยู่ที่ตอนนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยถ้ามองทางภูมิศาสตร์แล้ว ก็อยู่ในประเทศอิรักแล้วก็ ในหมู่บ้านนั้นก็เรียกหมู่บ้านสมานีนคำว่าหมู่บ้านสมานีนก็เอามาจากว่า คนที่นั่งเรือกับนบีนูห์มาเนี่ยประมาณแปดสิบคนพอดีเหมือนกัน นะแล้วก็เป็นเรื่องเล่านะครับว่าในในริวายะห์ที่เกี่ยวกับ เรือของนบีนูห์ที่อาจารย์เล่ามาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยระบุอยู่แค่เพียงว่า น้ำแห้งน่ะตรงกับวัน ที่สิบมุฮัรรอม แต่อันนี้เล่าต่อกันมาเนี่ยนี่ผมก็ยังไม่เจอเหมือนกันว่านบีนูห์เนี่ย นะนบีนูห์เนี่ย เห็นว่าอาหารที่เหลืออยู่ในเรือเนี่ยมันมีน้อย นะถ้าจะ ถ้าชาวบ้านว่าถ้าจะหุงข้าวเป็นข้าวสวยเนี่ยข้าวตะปนาเนี่ยมันก็ไม่พอก็ต้องทำเป็นโจ๊ก ก็คือเอาของในเรือทั้งหมดในเราก็จะลงเรือกันแล้วนะ ก็ เอามาผสมผสมใส่น้ำเยอะๆกวนเข้าไปนะอันนี้ก็คือ เทคนิคตัวนี้นะ ก็เราต้องไปถามแม่ที่มีลูกเยอะๆนะนะ นะคนที่เป็นแม่แล้วก็มีลูกเป็นโหลอะไรเนี่ยนะเขาจะเข้าใจดี นะ แต่ว่าริวายะตรงเนี้ยผมยังไม่เจอเหมือนกันแต่เป็นเรื่องเล่ากันมาว่านบีนูห์ก็เอารวบรวมอาหารที่มีอยู่ในเรือทั้งหมดละ นะ คนคนกันไปแล้วก็มันจะได้เป็นโจ๊กขึ้นมานะก็เลยเป็นการรำลึกทำกัน นะ นั่นคือ เอ่อเกี่ยวกับเนื่องจากว่า เอ่อเหตุการณ์เนี่ยมันไกลจากยุคของนบีมุฮัมมัดไปแต่ว่าจะเป็นสมัยสมัยนู้นหรือนบีอิบราฮิมเนี่ยทีนี้ริวายะห์ทั้งหมดเนี่ยที่เราเชื่อถือได้ก็เมื่อริวายะห์เหล่านั้นถูกระบุอยู่ในหะดีษบุคอรีหรือมุสลิมหรือหะดีษอยู่ในหะดีษอื่นๆที่นักนักอธิบายหะดีษหรือนักบรรยายหรือนัก ค้นคว้าเกี่ยวกับด้านด้านตรวจสอบเนี่ยก็จะระบุออกมาแต่ในแง่ของความเชื่อเนี่ย ในแง่ของความเชื่อ นะมันก็มีสิ่งที่เป็น ความเชื่อเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยนะมันก็เป็นเรื่องเล่าหรือเป็นการนำเอาหะดีษที่ดออีฟเข้ามาก็มีเยอะ นะครับเพราะว่าอะไรทำไมประวัติศาสตร์ต้องเอามาด้วยเพราะว่าถามว่าริวายะห์ที่ซอฮีฮ์ไปกว่านั้นมีไหมไม่ไม่มีแล้ว นะแล้วในบางครั้งเนี่ยเนื่องจากเหตุการณ์เหล่านั้นนะมันเป็นเหตุการณ์ที่ปฏิติประต่อกับ กับเรียกว่ากลุ่มชาวบันิอิสราเอลนะไม่ว่าจะเป็นสมัยนบีนูหรือนบี มูซาอะไรแล้วแต่นะ นะมันก็มีเขาเรียกว่าสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าอิสราเอลียาต ในภาษาอาหรับเนี่ยก็อิสราเอลียาตก็คือสิ่งที่เราได้รับมาจากชาวคัมภีร์ก็คือในบรรดาวงศ์ตระกูลที่มาจากนบีมูซาหรือเยซู นะ คราวนี้ ในอัลกุรอานเนี่ยมุสลิมเราเนี่ยจะมีจะมีปฏิสัมพันธ์กับกับรายงานที่อยู่ในบันทึกของคัมภีร์ไบเบิลหรือคัมภีร์ก่อนๆเนี่ยเพราะเนื่องจากว่าเราเป็นมุสลิมเนี่ยเราจะต้องศรัทธาทั้งหมด นะ ไม่ว่าจะเป็นรอซูลทั้งหมดเราไม่ได้แยกว่ามูฮัมหมัดเราศรัทธาเฉพาะมูฮัมหมัดเยซูเราไม่เอา โมเสสเราไม่เอาไม่ใช่มุสลิมศรัทธาทั้งหมดนั่นคือที่มาและเราศรัทธาทั้งหมดที่นบีมูฮัมหมัดมาบอกที่นบีอีซามาบอกที่นบี โมเสสมาบอกนะทั้งหมดอะมูซา อิบราฮิมอะไรต่างๆเนี่ย คราวนี้มันจะมีเรื่องตรงที่ว่าครั้งหนึ่งเนี่ยที่มีชาวบันิอิสราเอลแต่ตอนที่นบีมูฮัมหมัดตอนที่นบีมูฮัมหมัดอยู่เผยแพร่ในนครมักกะเนี่ยมันก็มีซอฮาบะห์มาบอกว่าตอนนี้ชาวยะฮูดีชาวคริสต์เนี่ยเขากำลัง อธิบายนะอธิบายคัมภีร์เตารอตคัมภีร์อินญีลเป็นภาษาอาหรับนะเพราะเนื่องจากว่าอาหรับนัจรอนเนี่ย หรืออาหรับส่วนอื่นๆเนี่ยเขาเป็น เขาเป็น คริสเตียน นะกลุ่มเหล่านี้เขาเขาภูมิใจมากคือคริสเตียนเนี่ยเขาจะมีลักษณะภูมิใจตรงที่ว่าเขาเป็นที่มาของความรู้ คล้ายๆว่าเขาถือว่าเขาเป็นคนกุมความรู้ไว้ก่อนยิวก็ถือว่าเป็นคนกุมความรู้ไว้ก่อน นะเพราะฉะนั้นเขาจะภาคภูมิใจในตัวเขามากเวลานบีมูฮัมหมัดไปดะวะพวกเนี้ยเขาจะบอกว่า อัสลัมนากอบลักเราเป็นมุสลิมก่อนท่าน ก็ช่วยอย่างนั้น นะ เพราะฉะนั้นเขาจะมีความ คล้ายๆว่า ถ้าเราจะพูดถ้าพูดว่าในเชิงตะกับบรมันก็แรงไปแต่ว่าเขาพูดว่าเขาแน่กว่า นะทีนี้ในอิสลามเนี่ยจะมีปฏิสัมพันธ์กับกลุ่มเหล่านี้อย่างไรเนื่องจากเรามีการเชื่อมต่อกันระหว่างศาสดาอยู่เรามีการเชื่อมต่อระหว่าง ในในบรรดาอุลามะในอิสลามก็บอกว่าไม่ว่าจะเป็นศาสนายิวศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ย ก็เรียกว่าอัลอาดยานอัสซามาวียะห์ ศาสนาแห่งท้องฟ้าทั้งหมดก็คือเป็นศาสนาเป็นที่มาของวะฮยูมาจากอัลลอฮ์ทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นศาสนายิวศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามเนี่ยเพียงแต่ว่าการบิดเบือนการบิดเพี้ยนมันเกิดมาทีหลัง นะทีนี้มุสลิมจะจะมีปฏิสัมพันธ์อย่างไรกับสิ่งเหล่านี้ก็ มุสลิมนั้นจะมีอยู่สามสามมาตรฐาน นะสามมาตรฐานมาตรฐานที่หนึ่ง ถ้าว่าสิ่งที่อยู่ในรายงานในคัมภีร์ก่อนๆเนี่ยนะในคัมภีร์ไบเบิลเนี่ย หรือคัมภีร์ตอรอตตุราอะไรเนี่ย ถ้ามีมาสอดคล้องกับอัลกุรอานเราเชื่อทันที สองถ้าขัดแย้งกันตรงกันข้ามกัน เราปฏิเสธทันที สามถ้าเกิดว่า เขามีประเด็นออกมาแต่เราไม่มีในเราไม่มีในกุรอาน ตรงนี้ เราจะไม่เชื่อและเราจะไม่ปฏิเสธก็เรียกภาษาอาหรับเรียกตะวักกุกนะเราไม่ออกความเห็นอะไร นะก็คือเอาจากอาดิษนบีที่ว่าเมื่อครั้งหนึ่งเนี่ย นะ มีซอฮาบะห์มาบอกท่านนบีว่าชาวยิวก็ได้อธิบายคัมภีร์ของพวกเขาเป็นเป็นภาษาอาหรับตัฟซีรเป็นภาษาอาหรับนะ ท่านนบีก็รู้ว่าอ๋อชาวยิวชาวคริสต์เนี่ยเขากำลังเผยแพร่ศาสนาของเขาซึ่งศาสนาของเขาก็มีที่มาจากอัลลอฮ์ท่านนบีบอกว่า ลาตุซัดดิกูฮุมวะลาตุกัซซิบูฮุม นะท่านทั้งหลายอย่าไปเชื่อเขาและท่านทั้งหลายอย่าไปหาว่าเขาโกหก นะแต่ท่านนบีบอกว่าไง นะวะบัลลิอูอันนีวะลาอายะแต่หน้าที่ของพวกท่านคือนำสารจากฉันเนี่ยออกไปเผยแพร่ แสดงว่าอิสราเอลียะห์จุดเนี้ยนะเพราะเรื่องราวที่มาจาก ศาสดาก่อนๆโดยเฉพาะศาสดาที่อยู่ใน ลูกหลานของท่านนบีอิบราฮิมลูกหลานของนบีอิสฮากนะนะ บันิอิสราเอลเนี่ย ภาษาอาหรับเรียกว่าอิสราเอลียาตนะซึ่งมีเยอะแม้กระทั่งในในในตำราของมุสลิมถ้าเสียดายว่าพวกเราอ่านภาษาอาหรับไม่ได้ก็มีเยอะนะครับที่เราต้องดึงกับเขามาเนี่ยแต่อุลามะในอิสลามเขามีความเป็นธรรมตรงที่ว่าเขาแยกประเด็นให้วันนี้เป็นเรื่องราวที่มาจากไหนจากไหนจากไหน นะเพราะฉะนั้น อย่างอย่างเนี้ยอย่างอย่างเรือนบีนูเนี่ย นะ ในกุรอานบอกแค่เพียงว่า วัสตวัตอัลยูดีก็คือเรือนั้นไป จอดอยู่ที่ภูเขายูดี นะแค่นั้นเอง แต่ในคัมภีร์ก่อนๆของพวกชาวยิวของพวกชาวคริสต์เขาก็บอกว่า นบีนูเนี่ย ไม่รู้ว่า นบีนูเนี่ยไม่รู้ว่า ตอนนี้น้ำแห้งหรือยัง นะนบีนูจะไม่รู้ ในเรือเนี่ย หรือรู้ก็ไม่กล้าเพราะว่ากลัวว่าลงไปแล้วก็น้ำท่วมขึ้นมาแล้วก็ยุ่ง นะ ว่าน้ำทั้งหมดในโลกนี้แห้งแห้งหรือยังก็คือ นะตรงเนี้ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยกุรอานไม่ได้บอกแต่ในคัมภีร์ของชาวยิวของชาวคริสต์ก็บอกไว้ว่า นบีนูเนี่ยจะให้นกพิราบเนี่ยบินออกไป จากเรือ แล้วบินกลับมานะแล้วก็ นกพิราบเนี่ย นะไป จับเอากิ่งใบของมะกอกมาแล้วก็ท่านนบีเนี่ยนบีนูเห็นโคลนติดติดที่ใบ มะกอกแล้วก็ติดที่เท้าของนกพิราบนบีนูก็รู้ว่าอ๋อตอนนี้น้ำแห้งแล้ว นะ ก็เหมือนคนแก่สมัยก่อนน่ะ พอมดขึ้นไต่ตามเสาบ้านขึ้นไปบนหลังคานะก็บอกไม่นานน้ำจะท่วม นะอืม แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งเด็กมันเอาขนมไปวางไว้บน บนหิ้ง นะมดก็ไต่เหมือนกันแต่น้ำไม่ท่วมนะแต่มดไม่ได้โกหกหรอกแต่ว่าเราไม่ได้ดูสาเหตุนะ นั่นคือที่มามันมีเรื่องราวเรื่องราวที่เล่ากันมานะเรื่องหลังเนี้ย จากลักษณะเนี้ยจะถามว่าอิสลามเชื่ออะไรไหม เราก็ไม่เชื่อแต่เราก็ไม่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 ปฏิเสธว่ามันโกหกเพราะไม่มีในกุรอานแต่เรามีเรามีตัวหนึ่งที่ตรงกันตรงว่าน้ำท่วมโลกนบีนูจริงนูฮาก็เรียก นะนั่นคือประเด็นที่ว่าความเป็นธรรมของมุสลิมนะจะไม่ปฏิเสธสิ่งใดจนกระทั่งมีหลักฐานแล้วก็จะไม่เชื่อสิ่งใดจนกระทั่งมีหลักฐานนั่นคือลักษณะของมุสลิม นะ นั่นคือที่มาของของของเพราะวันอาชูรอก็เหมือนกันนะ วันอาชูรอก็เหมือนกัน หลักการแล้วก็รายงานแล้วก็มีการเสริมแต่ง นะครับไอ้ตรงที่ว่า จริงอยู่แล้วในประวัติศาสตร์เราบอกเขาบอกว่า นบีนู น้ำปลอดภัยจากเรือเนี่ยก็ตรงวันที่สิบมุฮัรรอมนะมีมีริวายะห์จริงอาจจะมีการโต้แย้งกันว่าหะดีษนี้เป็นหะดีษที่ดออีฟบ้างอะไรบ้างก็ไม่ว่ากันแต่หะดีษที่ซอฮีฮ์ไปกว่านั้นมันก็ไม่มีอีกแล้ว นะแล้วมันก็มีมีประวัติศาสตร์อีกเยอะนะครับในวันวันที่สิบอาชูรอแม้กระทั่งบางรายงานที่ผมอ่านเจอมาในหนังสือบางเล่มเนี่ยยังระบุว่าแม้กระทั่งวันที่ท่านนบีอิบรอฮีมปลอดภัยจากไฟเนี่ย ก็ตรงวันที่สิบมุฮัรรอมที่ว่าเราตะลาอาลัมนะเพราะเหตุการณ์มันไกลมากนั้นและที่สำคัญก็คือ หลานของท่านนบีฮุเซน ก็ถูกฆ่าสังหาร นะที่ตุงการบะละก็ตรงกับวันที่สิบมุฮัรรอมเหมือนกันนะ อ่าแล้วก็จุดนี้มันจะมี กลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของชีอะห์สุดโต่งกลุ่มหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้แปลว่าชีอะห์ทั้งหมดนะกลุ่มของที่อิงไปทางชีอะห์สุดโต่งกลุ่มหนึ่งที่หลงไหลใน ในอาลันบัยต์เนี่ยครอบครัวของท่านนบีนะครับก็จะมีการตีอกชกตัวก็มีอยู่บางลัทธิ นะเพราะว่าแสดงถึงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ต่อวันที่หลานของท่านนบีเนี่ยได้เสียชีวิตถูกสังหารก็ตรงกับวันที่สิบมุฮัรรอมแต่ที่เกี่ยวกับสุนนะห์เกี่ยวกับตัวเราจริงๆแล้วก็คือให้ถือศีลอด นะครับวันที่สิบวันอาชูรอเนี่ย ถือศีลอดในวันที่สิบแต่จะเอาสุนนะกันเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องถือวันนี้ด้วยแต่วันนี้ก็เราก็ถอยหลังดวงอาทิตย์ไม่ได้แล้วมันผ่านไปแล้วนะแต่ว่าผมก็ประกาศไปแล้วเมื่อคืนก็คือวันตาซูอะก็คือวันที่เก้า
ก็วันนี้กับพรุ่งนี้
อ่าวัน ไม่อ่าวันนี้กับพรุ่งนี้นะแต่เขาจะถือวันพรุ่งนี้กับมะรืนนี้ก็ไม่เป็นไร นะ
แต่อย่าถือวันเดียวเพราะวันเสาร์มันไปตรงกับอยู่ใช่ไหม
อันนั้นในกรณีที่ไม่มีสาเหตุแต่ถ้ากลับไปที่ยังมีสาเหตุเนี่ยไม่เป็นไรถึงแม้ถึงวันเสาร์ก็ตามนะนะแต่ก็ควรจะถือควบอีกวันนึงคือวันอาทิตย์นะครับแต่ถ้าคนหนึ่งคนใดไม่สะดวกก็มันยังถือไม่เป็นไรเพราะ เพราะว่า เอ่อไม่มันเป็นวันที่มีสาเหตุอยู่ นะแต่ถ้าเราถือในโอกาสวันเสาร์วันเดียวเนี่ยก็ ก็ไม่ควรทำนะครับ
ถ้าจะเอาก็เอาศุกร์กับเสาร์
ศุกร์กับเสาร์หรือเสาร์อาทิตย์ก็ยังไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าความอารุ่มอร่วยของมุสลิมที่ดูเดือนเนี่ยนะ นี่แหละคือที่มาของมันวันนี้ก็ได้วันนู้นก็ได้นั่นคือความสมาหะความรุ่มรวยของของอิสลาม นะเราจะไปถือเสาร์อาทิตย์ก็ไม่เป็นไรนะท่านนบีบอกว่าใครก็แล้วแต่ที่ นะ มันซ้อมยอมันฟีสบีลิลลาฮิ นะ บาดัลลอฮุ บิซาลิกันยอมิวัจฮุบาดัลลอฮุวัจฮุบิซาลิกันยอมิ อานินนารีซะบีนะกอรีฟันเอากะมากอลรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะนบีว่าผู้หนึ่งผู้ใดที่เนียดถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหนึ่งวันเนี่ย นะเราเนียดจริงๆเรานะเพื่อถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺเนี่ยแค่เพียงวันเดียวเนี่ยนะผลบุญอัลลอฮฺจะให้ใบหน้าของเขาเนี่ยนะใบหน้าของผู้ที่เนียดที่จะถือศีลอดเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย หนึ่งวันเนี่ย เท่ากับ เจ็ดสิบปีนะครับได้ออกห่างจากไฟนรกเนี่ยถึงการการเดินทางด้วย การเดินทางเจ็ดสิบปีใบหน้าของเขาเนี่ยจะอยู่ห่างจากไฟนรกนะเพราะว่าแต่เราต้องถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์จริงๆนะก็ว่าถือศีลอดเพื่ออัลลอฮ์คือนอกจากจะเนียดแล้วนอกจากจะทำทุกอย่างนะออกห่างจากสิ่งที่ ไม่สมควรกระทำแล้วก็จิตใจจะต้องมีความ สำรวมด้วยนะครับก็โอเคนะครับ ทางเหนือเราเนี่ย อาจจะไม่มีการ การกวนอาชูรอกันนะครับในเรื่องของการกวนอาชูรอมันก็มีมุสลิมมีสองสองแนวแนวที่หนึ่งเห็นด้วย นะเพราะเขามองว่าเป็นการอย่างน้อยก็เป็นการนึกถึงประวัติศาสตร์นึกถึงเอ่อ เอ่อสิ่งที่อัลลอฮ์ลงโทษอัลลอฮ์ลงบาลาเพื่อจะได้เป็นข้อเตือนใจต่อเราในการใช้ชีวิตโลกดุนยานี้นะอันฝ่ายที่เห็นด้วย ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยเขาก็บอกว่าเป็นการดึงเอาสิ่งที่เป็นบิดอะห์เข้ามาในศาสนา นะเพราะนบีไม่ได้สั่งให้ทำอาชูรออย่างนั้นนะ เอ่ ที่สิ่งที่ดีใช้ก็คือให้เราถือศีลอด นะครับ ที่ผมดูบางบางพื้นที่เนี่ยบางพื้นที่สมัยก่อนเนี่ย บางคนคือมันเป็นปัญหาตรงที่ว่าความผิดตรงเนี้ยไม่เราไปโทษชาวบ้านไม่ได้ต้องโทษผู้รู้ นะชาวบ้านเขาก็มีหน้าที่กวนอาชูรอเขาก็จะว่ากวนอาชูรอแล้วไม่ได้ผลบุญไม่ต้องถือศีลอดนะไม่มีใครบอกว่าจริงๆแล้วตามสุนนะเนี่ยจะต้องถือศีลอดด้วยในวันนี้แต่ก็แต่ตอนหลังนี่มันก็มันก็มีแนวคิด ในเชิงบูรณาการเกิดขึ้นมันมีบูรณาการด้วยนะจ๊ะ มันมีก็มีเชิงบูรณาการเกิดขึ้นคือไม่อยากจะให้เสียความรู้สึกทั้งสองด้าน นะอยากจะกวนอาชูรอด้วยและอยากถือศีลอดด้วยก็กลายเป็นว่าวันที่สิบเนี่ยบางพื้นที่เนี่ยก็กวนอาชูรอกันแต่เขาไม่กินตอนนั้นก็ถือบวชด้วยเอาสุนนะเสร็จแล้วเอาขนมอาชูรอเนี่ยไปแก้บวช อ่าเป็นงั้นอีกนะกินอินทผลัมจะแล้วก็กินอาชูรอถ้าไม่มีอินทผลัมก็กินอาชูรอไปเลย นะ นั่นนี่คือแนวคิดบูรณาการ นะครับ ก็แล้วแต่ก็จะคิดนะครับแต่ที่สำคัญเราจะสอบสวนเรื่องการเนียดนะถ้าเรากลัวอาชูรอเราไม่ได้เนียดที่จะทำบิดอะห์แต่เป็นการเลี้ยงกันธรรมดาเพียงแต่ว่าเราไม่ได้เลี้ยงด้วยกับหนุ่มปิ้งจือปิ้งอะไรเราจะกวนอาชูรอก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเราไปสร้างเหตุการณ์ในเรื่องในเชิงว่าวันอาชูรอแล้วเราต้องกวนขนมกันถ้าไม่กวนขนมแล้วไม่ได้ผลบุญไม่มีบารอกัตอ่ะอันนี้แหละจึงจะเป็นบิดอะห์ นะครับ ทีนี้ หลักการกระทำอย่างเดียวเนี่ยมันยังไม่เป็นบิดอะห์บิดอะห์เมื่อไหร่บิดอะห์เป็นเรื่องศาสนาศาสนาคืออะไรศาสนาการตอบแทนนะ อย่างว่าเรากวนอาชูรอเนี่ยเรากวนเพื่อเลี้ยงชาวบ้านเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่แต่เราไม่ได้เลี้ยงในตอนกลางวันเลี้ยงในตอนกลางคืน นะลักษณะนั้นนะที่ทำกันนะไม่เป็นไรแต่ในบางพื้นที่ชาวบ้านก็ไม่เข้าใจนะครับที่ชาวบ้านไม่เข้าใจก็เราไม่ไปว่าเขาไม่ได้นะเขาก็บางทีก็ไม่มีผู้รู้ที่อธิบายที่ชัดเจนกับเขาแต่ในหลายๆพื้นที่ช่วงหลังเนี่ยเริ่มดีขึ้นคือบางพื้นที่เขาก็ยังรักษาการกวนอาชูรอกันอยู่แต่ลักษณะเดียวกันคือเขาก็จะเขาก็ถือบวชด้วยนะเพียงแต่ไปกินในกลางคืนก็อันนี้เราก็ไปตำหนิเขาไม่ได้นะครับ นะอินมันอามาลบินนิยาตนะแต่ถ้าที่ไหนยังมีการเลี้ยงกัน ในกลางวันไม่ได้สนับสนุนคุณถือบวชอันนี้เราก็ไม่เห็นด้วยเพราะไปอิสติดามหรือภาษาอาหรับอิสลามคือไปชนกับสวนทางกับกับในทางท่านบีได้ถือบวชนะในวันที่สิบ
แสดงว่าบางพวกนี้ชีอะห์จะให้ความสำคัญมากเลยเนาะครูเนาะ
ที่ที่ให้ความสำคัญนั้นเนื่องจากว่าเขาไปมองว่าอาลุนเบตถูกกดขี่ข่มเหงจากจากจาก ฝ่ายของมุอาวิยะห์นะจากจากฝ่ายยาซีดนะที่ที่ได้มีผลต่อต่อการรังแก ลูกหลานนบี
เดือนนี้ค่ะ
ตรงนี้เขาก็เลยปกติเขาก็ต้องการจะสร้างภาพให้เห็นความขัดแย้งอยู่แล้วคือเขาพยายามสร้างภาพดึงดึงหน้าประวัติศาสตร์เข้ามาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะ ต้องการที่จะเรียกร้องให้เห็นว่า สิ่งที่ถูกต้องที่สุดก็คือสิ่งที่ชีอะห์ยึดถืออยู่แล้วก็ฝ่ายซุนนีเนี่ยเป็นฝ่ายที่ ที่ละเมิดมาตลอดตั้งในประวัติศาสตร์นะแม้กระทั่งหลานของท่านนบีก็ฆ่าไม่เว้นในลักษณะตรงนี้นะ แต่จริงๆแล้ว สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นความ เรียกว่ามันเป็นมันมันเป็นมันเป็นไปตามกลไกของทางสภาพทางการเมืองในช่วงนั้น นะที่ที่เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้น นะแต่ฝ่ายฝ่ายของฝ่ายของซุนนะห์เราถามว่าเราดีใจไหมที่หลานนบีโดนฆ่าเราก็ไม่ดีใจ นะเราก็เสียใจ ที่ท่านที่ ฮุเซนถึงเป็นหลานนบีโดนฆ่าแต่ไม่ได้แปลว่าวันนี้ เราไปดีใจ นะแสดงความดีใจไม่ใช่ ชาวอัลลุซุนนะห์เราก็รักในอัลลุนเบตรักในในในครอบครัวของท่านนบีไม่ต่างอะไรกับชีอะห์ นะครับเราก็รัก ในนบีรักในอาลีรักในฟาติมารักในอาซันรักในรักรักหมด นะเพราะท่านนบีบอกว่า ไม่มีใครที่รัก อาลียกเว้นเขาจะเป็นมุมินและไม่มีใครที่โกรธโกรธเกลียดอาลียกเว้นเขาจะเป็นมุนาฟิกนะครับเป็นหะดีษที่ซอฮีฮ์เพราะฉะนั้นจะชาวอัลลุซุนนะห์เองเราเราก็ไม่ได้รังเกียจอาลีเราไม่ได้รังเกียจใครสักอย่างแต่เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไปตามวิถีของทางการเมืองที่ ตอนนั้นมันมีการแบ่งขั้วเกิดขึ้นนะแล้วก็มีการพอมีการแบ่งขั้วแล้วความผิดพลาดการสั่งการในต่างๆมันย่อมเกิดขึ้นได้ นะเมื่อเมื่อความ แตกแยกในสังคมเกิดขึ้นนะที่นบีได้เตือนไว้ตั้งแต่แรกนั่นแหละนะตอนทั้งหมดเนี่ยจะเป็นบทเรียนที่นักนิติศาสตร์อิสลามเอามาใช้เป็นเป็นบรรทัดฐานในการตราเป็นกฎหมายทางการเมืองขึ้นมานะ ว่าเมื่อไหร่ที่เรา จะปฏิวัติผู้นำได้เมื่อไหร่ที่เราจะไม่ต้องห้ามไม่ให้ปฏิวัติผู้นำเนี่ยมันจะมีกฎเกณฑ์อย่างละเอียดทุกวันนี้ที่มันเกิดการปั่นป่วนขึ้นมาแม้กระทั่งในซีเรียในเยเมนในอะไรต่างๆเนี่ย เนื่องจากว่าเราไม่ได้ยึดถือในซุนนะห์ไงพอไม่ยึดถือซุนนะห์เราก็ไปตามเอาซุนนะห์อื่นพอตามซุนนะห์อื่นปั๊บทุกวันนี้ถามว่าในอียิปต์ก็ดีใน ในหลายๆประเทศในมุสลิมเนี่ยถามว่ามันดีขึ้นไหมก็ไม่ดีเพราะเพราะเราถูกล้างสมองว่าถ้าเป็นอย่างนั้นต้องประท้วงถ้าเป็นอย่างนี้ต้องประท้วงถ้าเป็นนั้นต้องปฏิวัติถ้าเป็นอย่างนี้ต้องปฏิวัติแล้วตกลงก็ปฏิวัติกันไปปฏิวัติกันมาอยู่อย่างนั้นแหละ นะ ไม่ไม่ไม่จบสิ้นเพราะเราหาจุดจบไม่ได้ นะนั่นคือที่มาในภาษาอาหรับจะเรียกว่ามันจะเกิด วิกฤตทางความคิดก่อนเมื่อเมื่อเมื่อสังคมแตกแยกเนี่ยมันจะเกิดวิกฤตทางความคิดขึ้นมาก่อน เมื่อเกิดวิกฤตทางความคิดก็คือหมายถึงว่าความคิดแต่ละคนจะตีกรอบของตัวเองแล้ว แล้วก็จะมีจะเกิดขึ้นการไปละเมิดต่อฝ่ายตรงกันข้ามต่อและฝ่ายนู้นก็คิดเช่นเดียวกัน นะนั่นคือที่มาของฟิตนะห์ที่นบีบอกไว้ แล้วก็หลานของท่านนบีเองก็ต้องไป ไปจบชีวิตลงลงในกับเหตุการณ์อย่างนี้ เหมือนกันนะแต่ว่าแต่ว่าอุลามะอิสลามฝ่ายอัลซุนนะห์เนี่ยเขาเขาดีใจไหมที่ฮุเซนโดนฆ่าเขาก็ไม่ได้ดีใจ นะครับแต่ชีอะห์จะเอาจะเอาจุดเนี้ยมาเป็นประเด็นมาก นะเพื่อซื้อ ซื้อเหตุการณ์ในการที่จะเผยแพร่ลัทธิของเขาว่าแนวทางที่ถูกต้องที่สุดคือต้องเป็นชีอะห์ของเขาเพราะอะไรเพราะคน คนที่ฆ่าหลานของท่านนบีเนี่ย คล้ายๆว่า คุณจะมั่นใจเท่าไหร่ว่าเขาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแม้กระทั่งหลานนบีก็ต้องเขาต้องฆ่า นะก็คือนี่คือแง่ก็อยากจะเอาแง่ทางประวัติศาสตร์เข้ามาแต่จริงแล้ว ฝ่ายอะห์ลุสซุนนะห์เราเราก็ไม่ได้แปลว่าเราเห็นด้วยกับคนที่ฆ่า แต่เรามองว่าตอนนั้นอ่ะมุสลิมเป็นมุสลิมทั้งคู่เพียงแต่ว่าอาจจะเข้าใจผิดอะไรซึ่งกันและกันในการสั่งการด้วยอะไรแล้วแต่ที่เกิดความปั่นป่วนเกิดขึ้นในสังคมเนี่ย นะและมันเกิดเป็นไปได้ว่าต่างฝ่ายต่างคนคิดว่าฝ่ายนู้นจะทำอย่างนี้ฝ่ายนี้ก็คิดว่าฝ่ายทำลักษณะนี้เพราะที่อุซินอุซินโดนฆ่าเองไม่ได้แปลว่าทหารของยะซิดไปฆ่าอุซินนอนอยู่ในมุ้งไม่ใช่ นะมันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาก่อนนะครับนี่คือที่มาที่จะเล่าฟังมันก็จะยาวนะครับเอา กลายเป็นว่าวันอาชูรอออกไปถึงหลานของท่านนบีไปแล้ว นะก็มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์นะครับถ้าเราดูด้วยโดยภาพรวมแล้ว นะวันที่สิบ ซุลฮิจญะห์เนี่ยจะมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์มากในประวัติศาสตร์นะไม่ว่าจะเป็นสมัยก่อน จนกระทั่งถึง ยุคหลังลงมานะครับ ก็ตามสุนนะจริงๆก็ นะเราก็ต้องถือศีลอดสักหน่อยนึงนะเนียดไว้ตั้งแต่นี้เลยนะครับ วันเดียวก็ได้นะถ้าใครไม่ไหวจริงๆก็วันเดียวก็ได้เพื่อจะได้ผลบุญ นะก็โอเคนะครับก็ขอให้คิดว่าเราถือศีลอด ด้วยกับ ความอิคลาส อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็อินชาอัลลอฮฺนะครับต่อไปข้างหน้า เราจะได้ร่วมมือกันในการที่จะ พูดคุยเกี่ยวกับศาสนาให้เข้าใจมากขึ้นนะแล้วก็ฝาก พวก พวกเราด้วยว่า อย่างน้อยๆนะเรามาคิดกันสัปดาห์ละครั้งผมคิดว่ามันก็ก็ดีนะครับก็จะช่วยให้เราหนึ่งปลอดภัยจาก เราไปอาจจะหลงกลไปไปฟัง ไปฟังบางฝ่ายบางเรื่องบางราวนะ เกิด เราไป ประทับใจชีอะห์ก็จุดหนึ่งนะครับ เราก็จะได้ถามผู้รู้ได้ว่าจุดนี้เขาเขาถูกต้องจุดถูกต้องแค่ไหนเป็นอย่างไรนะครับแต่ขอเตือนนะว่าชีอะห์เองเขาก็มีหลายระดับหลายกลุ่มนะไม่ได้แปลว่า เออชีอะห์ทั้งหมดก็เป็นพวกดอลลาร์หลงผิดไปหมดไม่ใช่เขาก็มีระดับของเขา นะ มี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 ระดับภูมิปัญญาของเขาก็มี นะครับในการที่จะ นำเสนอหลักการเนี่ย นะ ก็อินชาอัลลอฮ์ต่อไปข้างหน้าก็จะได้คุยกันต่อเพราะว่าแต่ตอนนี้เชียงใหม่ยังไม่มีชีอะห์มีแล้วมีแล้วนะมีแล้วแต่ว่า ก็ยังไม่สามารถเจาะ เจาะเจาะอะไร
จอตลาด
เจาะตลาดได้ทีนี้การที่ชีอะห์ไม่สามารถเจาะตลาดของเชียงใหม่ได้มันก็มีสองนัยยะนะอาจารย์หนุ่ม
ครับ
ถ้าคิดในแง่ถ้าคิดในแง่บวกเนี่ยก็ก็แสดงว่ามุสลิมในเชียงใหม่เข้มแข็ง นะเข้าใจสุนนะห์ดีนะคิดในแง่บวก นะ ทางใต้ทางภาคกลางสู้ไม่ได้ นะครับชีอะห์มาหลอกเท่าไหร่ก็ไม่ฟัง นะคิดในแง่บวก ถ้าคิดในแง่ลบมันก็คือมุสลิมเชียงใหม่ไม่เอาอะไรสักอย่างนะ นะ ก็คือสุนนะก็ไม่เอาชีอะห์ก็ไม่เอาใครยังบอกอะไรก็ไม่เอาอะไรสักอย่าง
ยากนะ
มันก็เลยเจาะไม่ได้เพราะอะไรเพราะใครๆก็เจาะไม่ได้ นะแต่ที่น่ากลัวกลัวว่าชัยฏอนจะเจาะได้ นะครับ ก็อันนี้ก็ฝาก พวกเราไปคิดกันดูว่ามันเป็นในแง่ไหนกันแน่ถ้าในแง่แรกนี่มันก็ดีไปอย่างหรือถ้าในแง่ที่สองนี่ก็ต้องแก้ไข นะก็ขอขออาจารย์หนุ่มต่ออัสสลามุอะลัยกุม
ส่วนชีอะห์นี่แถวบ้านอาจารย์ตัว บ้านหล่นอาจารย์หลวง